วันนี้เวลา 9:01 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางฉลวยกรกิจโสภณ ประธานคณะกรรมการจัดงานบุญถวายผ้ากฐินพระราชทาน ณ วัดสวาย ตำบลตูมสวาย อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน รายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงาน สมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขนมไทยตำบลนามะตูม ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายเสกสรร วจนะพงษ์พันธ์ วิทยากรค่ายพุทธบุตรกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรีนำนายยงยุทธสงวนชมและคณะจัดงานถวายผ้ากฐินพระราชทาน ณ วัดหนองเสือ ตำบลเกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงาน สมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดฉะเชิงเทรา ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางวีนาอติการกุล ประธานคณะกรรมการจัดงานบุญถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดกุณฑีทานหัวกุญแจ ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงาน สมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำคณะกรรมการร้านธรรมศาสตร์กาชาดประจำปี 2562 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และกิจกรรมของมหาวิทยาลัยโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางเทียนรัตน์นวมวัฒน์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำนายเสรีจุลศักดิ์ศรีสกุลประธานบริษัท King Pack Industrial จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวสิทธิพานีกิติสิทโธกรรมการผู้จัดการบริษัท S&S Media จำกัดนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในรายการโทรทัศน์ม.ปลายสายเก่งประจำปี 2562 และประจำปี 2563 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและแผ่นดีวีดีรายการในโอกาสนี้นักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศเกียรติคุณด้วย นางพิญญาสุขพันธ์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายพงษ์ปนดถนอมบูรณ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2564 นางสาวพิชยาดาศรีปัญญาและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2564 ศาสตราจารย์เกียรติคุณพูนพิษอมาตยกุลประธานคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทยประลองเพลงประเลงมโหรีครั้งที่ 34/2562 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ ข้าราชการกรมกิจการเด็กและเยาวชนและผู้บริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนและผู้เกี่ยวข้องนำเยาวชนผู้ชนะเลิศการประกวดประเภทวงมโหรีประเภทบรรเลงเดี่ยวเครื่องดนตรีและขับร้องเพลงไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ